โอ้ยเร็ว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 ลงมาขับตามหลังเร็ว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  อ่า
บอยบอยบอยถ้ากินกบจะเรียนกิน
บารถขึ้นไปตรงหน้าบ้านหนุนไป ไปไปข้างบนหนุนไปข้างบนเร็วๆหนุนเอารถขึ้นไป
พอมาพอก็มันแดะ
โอ้ยเขาไม่ชอบคันเล็กดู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 น้องเพชรดูน้องเพชรดูน้องเพชร มาเร็ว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 
ขับเบอร์
ยกขึ้นพี่พลอยยกขึ้นมายายไปแล้วนะยกขึ้นมา อ่ายกขึ้นอ่ะ
ไม่เป็นละ
อ่ะ ขี่เป็นขี่ไม่เป็นยังไงล่ะอ่ะลองขี่มา อ่ะไป one two three เอ้า ไหน ได้ปะ
นี่ในของก็บีบแล้ว
ดึงออกสิดึงออก ดึงแรงๆ
ที่เรียนไม่ได้อะ ยาไม่ได้
โอ้ระวังแก้วกาแฟยายอืมเพชร เอาไปเสร็จแล้วไป เร็ว โอ้หกโมงหุ่นพี่น้อง คือเขานอนแต่วัน อยู่นี่เขาจะนอน เที่ยงก็นอน มองลิบเลี้ยวทิวพนา ใกล้คำ ยาย ยายรออยู่ไหนอ่ะ ใกล้คำยำสนธยา อันนี้ไผ่ตู จะเป็นโลนใบหมากลงเงกันสิ บืดกินหน่อยจักน้อยมัน น้ำฮดเลยกัน หนุ่มชาวนาก็จากงาน ไปแล้ว จะเอาขนมให้เล่าไหมพอเห็น สวัสดียามเช้าค่ะ ตื่นแล้ว อ้าพี่น้องเบียร์เด้อ มาเอาเบียร์ต้นดาวเรืองเด้อค่ะคุณคุณ มาเอาไปปลูกงามๆซะละ